นะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ ว่าสิเป็นพี่น้องทั้งไทยทั้งลาว สบายดีกันหมดทุกหม่องทุกบ่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บัตตะวันสิมาเฮ็ดก้อยเนื้อพี่น้องก้อยเนื้อหรือว่าก้อยซี้นเนาะ สิมาลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องมื้อนี้คิดอยากกินก้อย ก้อยขมก้อยแห้งเลยพี่น้อง บ่ได้นอนเพลียเนาะเฮ็ดก้อยแห้งพี่น้องก้อยขม มื้อนี้คิดอยากเลยเอาสิเฮ็ดหน่อยหนึ่งพี่น้องพอกินหมดเนาะกินคนเดียว สิมาลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิเป็นกินได้บ่เนาะว่าบ่เคยเฮ็ดสิลองเฮ็ดพี่น้องเอ้ยคิดอยาก เนาะ เฮ็ดบ่หลายเฮ็ดจักหน่อยพี่น้อง เครื่องปรุงของตะวันก็สิมีแป้งนัวเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าผงชูรส แล้วก็พริกผงพี่น้องพริกผง น้ำปลาเนาะน้ำปลาก็สิหมดแหละพี่น้องเอ้ยจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็มีดีเนาะดีนี่จะเป็นดีเทียมพี่น้องบ่มีดีแท้เนาะ เป็นดีแก้วพี่น้อง แล้วก็สิมีข้าวคั่วพี่น้องข้าวคั่วเนาะ จะมีหอมซีหอมแดง โอเคพี่น้องเดี๋ยววันสิลงมือเฮ็ดเนาะ ก่อนอื่นก็สิใส่ชูรสก่อนพี่น้องเลยเนาะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องแล้วแต่ผู้มักเนาะ ชูรส ตามมาด้วยข้าวคั่วพี่น้อง คั่วใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะเลยพี่น้องเอ้ยตวงเอาเนาะ แล้วก็พริกผง พริกผงนี่ประมาณ1ช้อนโต๊ะคือกันเนาะหรือว่าครึ่งประมาณครึ่งบ่วงเนาะพี่น้องเนาะใส่หลายจนเผ็ด ใส่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะพี่น้องเอ้ย วันนี้ ยังอีกน้ำปลาเนาะ น้ำปลาพี่น้อง ใส่พอประมาณเนาะใส่หลายยามมันเค็มพี่น้องเราต้อง ใส่หน่อยหนึ่งก่อนพี่น้องชิมเบิ่งซะก่อนเนาะมันบ่พอหยังเราจึงค่อยเติมถ้าใส่หลายไปแล้วเนาะ มันเค็มแล้วมันเอาออกบ่ได้พี่น้องเอ้ย ใส่ดีลงไปพี่น้อง ใส่หลายขมหลายได้ดีนี่เนาะดีเทียมพี่น้องเอ้ย ใส่น้อยขมน้อย คลุกเข้ากันบัดนี้พี่น้อง ก็ซีมเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะ มันบ่ขาดหยัง บ่พอหยัง เฮาจะค่อยเติม ขมคักขนาดพี่น้องเอ้ย ได้แล้ว เดี๋ยวเราก็เทลงเลยเนาะ หอมเลย เฮ็ดก้อยแห้งพี่น้องเอ้ย ชิมอีก ใส่มือเลยเนี่ย ยังขาดขมอยู่พี่น้อง ยังขมบ่พอเนาะ เดี๋ยวเติมน้ำปลาอีกหน่อยหนึ่ง ยังนัวบ่พอ ยังขมบ่พอเนาะ โอเค แล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะใส่จานเลย โอเคพี่น้อง สำเร็จแล้วเนาะ หน้าตาก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ก้อยขม ไปเฮ็ดง่ายๆ เนาะ เฮ็ดกินเอง เอา เดี๋ยวตะวันจะไปกินข้าวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มากินนำกันพี่น้อง แซ่บๆ ก้อยขมเนาะ ทำเองพี่น้อง นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าคันถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวตะวันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สบายดีทุกคู่สู่คน